ฮัลโหลคำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ หากพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับปราบปราบปราบ
กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Panda อีกแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่ลองเล่นรอบแรกก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจ่ายเยอะเลยนะครับ แต่ซื้อฟรีเกมก็เยอะเหมือนกันนะครับ ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อเข้าฟรีเกมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นที่ 790 นะครับ ผมพกทุนมา 900 ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นคิดว่าเล่นแล้วตัวเองไม่ลำบากก็เล่นครับ แต่ถ้าคิดว่าเล่นแล้วตัวเองลำบากก็อย่าไปเล่นมันเลยครับ เดี๋ยวจะแย่เอานะครับผม โอเคหมุนแรกมา โอเคแพนด้ามาตัวหนึ่งนะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เกมนี้จ่ายค่อนข้างแพงเลยนะครับ ในการซื้อฟรีเกมครับ มาไหมอ้าวสวยครับผมได้อีก5หมุนตั้งแต่ต้นๆเลยครับ โอเคเรามีทั้งหมด13หมุนแล้วนะครับ โอเคแพนด้าตัวที่2ตัวที่3มาครับ ตัวที่4มาครับผม โอเคแต่ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของทุนเลยนะครับ ตอนนี้ เหลืออีก10หมุนครับ ตัวที่3ลงมา245ครับ สวยครับ เรียงกันสวยมากครับ โอเค แถวบนเรียงกันอีกครับ 77นะครับ รอบนี้ โอเค ลงมาไม่หยุดเลยครับ อีก3ตัวครับ 260ครับผม อุ้ยแถวบนกับแถว2สวยมากครับ อีก453ครับ โอ้โห เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ อย่างนี้มาแน่ๆครับ หมุนติ้วครับ ช้านิดนึงครับ โอเค313ครับ สวย ไปต่อครับ อย่าหยุด อีก386ครับผม เฮ้ย เฮ้ย ลงมาไม่หยุดครับ อีก290ครับผม อีก3หมุนสุดท้าย ยังไง ยังไงแพนด้ามาอีกไหม อีก358ครับผม โอ้โห จ่ายหนักครับ จ่ายหนัก โอ้โห แพนด้ายังจะลงมาอีกอะ บ้าไปแล้ว อีก250ครับผม หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายเท่าไหร่ โอเคครับ หมุนสุดท้ายอีก326ครับผม โอ้โห 3,000 นะครับ 3,056 ครับ จ่ายเยอะมากครับ จ่ายค่อนข้างเยอะเลยครับ คุ้มกับราคาที่ซื้อเพื่อเข้าฟรีเกมเลยนะครับ โอเคครับ ก็ จริงๆผมอยากพอเท่านี้อะครับ ก็ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แต่ว่าคลิปมันจะสั้นไปนะครับ มันแค่2นาทีเอง เอาไงดี ผมจะซื้ออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันครับผม โอเค แต่ว่าผมอยากลองซื้อสัก1,500ครับผม ผมอยากรู้นะครับว่าซื้อ 1,500 มันจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ ก็บอกอีกครั้งนะครับ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำตามนะครับผม ก็ 1,500 นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แต่ว่าผมยังกำไรอยู่นะครับ ผมยังบวกอยู่นะ มาลุ้นกัน โอเค แพนด้าตัวแรกมาครับผม โอเค ตัวที่2 ตัวที่3มาครับ เหลืออีก8หมุนครับผม โอเค เรียงกันสวยครับ เหมือนตาแรกครับ โอเค 176 โอเค เหลือ6หมุนนะครับ รู้สึกเหมือนจะโดนหรือเปล่า เริ่มหวั่นๆแล้วครับ แพนด้ามาครับ สวย โอ้โห 60 บาท โอ้โห รอบนี้เหมือนจะโดนครับ เนี่ยแหละครับ โลภมากก็เจ๊งครับผม <laughs> เฮ้ย โถ เนี่ยแหละครับ บวก 3,000 ไม่ชอบครับผม ชอบได้น้อยๆครับ เหลืออีก2หมุนนะครับ โอเค อีก400ครับ โอเค ก็ขาดทุนไม่เยอะครับผม พอรับได้ครับ หมุนสุดท้ายสวยครับ โอเค 400 ครับผม โอ้โห รอดตายครับ ก็บวกนะครับ ก็ยังถือว่าบวกอยู่นะครับ รอบนี้ก็ 1,700 โอเค บวกมานิดนึงนะครับผม โอเค ก็เป็น 3,300 นะครับ โอเค เท่ากับกำไร 2,400 นะครับ ทุนเดิม 900 ก็ถือว่าค่อนข้างจ่ายหนักเลยนะครับ เป็นเกมที่จ่ายหนักเกมหนึ่งเลยนะครับ แพนด้า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไว้คราวหน้าผมจะหาเกมใหม่ๆมาเล่นอีกนะครับ แล้วมารอดูกันครับว่าจะเป็นเกมอะไร ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Maybe you should take it slow.